ช้อปปิ้งมามาชิวไปเหมาเกิบให้ลูกให้ผัวมา เต็มเลย เต็มเลย <laughs> ถึกใจปะผัว <laughs> เลือกเอง <laughs> งามทางอยู่ตอนนี้ มาแต่โรงเรียนก็รอช้อปปิ้ง พ่อแม่รอช้อปปิ้งแล้วลูกก็รอช้อปปิ้งกันมา
Yeah.
เออ happy บ่บ่ happy เท่านั้นบ่ได้ไปอีก
Happy.
เอา <laughs> ไวแท้ คือมาว่าไวแท้ สีหน้าคือบ่ happy เนาะ ถามนี่คือว่าไวย่ามบ่ได้ไปทางไหนอีก happy ว่าซั่น ไอ้ฮอดเงินฮอดซานแล้ว
You got the hammock set up.
กินข้าวแล้วก็นอนแม่นบ่ กินข้าวแล้วก็นอน เอออาบน้ำกินข้าวแล้วก็นอน แม่ก็พอไปช้อปปิ้งมาแม่ซื้อขนมมาให้เด้เพิ่นมาจากโรงเรียนเพิ่นบ่ทันได้เห็นขนมบ่ทันได้เห็นอันอยู่อันกิน แล่นขึ้นรถไปซื้อเกิบไปช้อปปิ้งอ่า บอกแม่เกิบเก่ามันขาดแล้ว เกิบใหม่อะ เกิบใหม่กับมันขาดแล้ว ก็เลยไปซื้อให้ใหม่เหตุผลพอฟังเนาะอืม อันไหนลูกจะไปใครวะโอเค โอ้ย thank you ลูก เออ โอ้ยแพงเด้ Open the glass ไปไขประตูหัวให้พ่อแม่ว่าสั่น ดี โอ้ยแพงหลาย อ้าสิโอละเคบ่เนาะอาย
เบิ่งบอกขออลิซาเบิ่งหนึ่ง
เออลูกมาใครดอก